สามเรื่องที่ต้องควรระวังในขณะที่เรามีความจำเป็นที่ต้องขับรถฝ่ากระแสฝนที่ตกหนักๆเพราะมันมีเหตุผลเพียงพอที่จะเป็นสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก จากข้อมูลของมูลนิธิเมาไม่ขับจากการสรุปยอดของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาในวันเดียวนะครับมีจำนวนผู้เสียชีวิตบนท้องถนน ยี่สิบเก้า คนยอดสะสมตลอดทั้งเดือนกันยาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบสาม คนและยอดสะสมตลอดทั้งปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบแปด คนและในขณะช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถ้าเทียบกับปีนี้ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนั่นแสดงว่ายอดต่างกันนิดเดียวปีนี้อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ผลสรุปออกมา ยอดตัวเลขแค่หลักร้อยทำให้รู้สึกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นไม่ได้ลดลงเท่าที่ควรนะครับเอากันจริงๆแล้วอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นดูแล้วน่ากลัวกว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า หลายร้อยเท่านะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าในการเกิดอุบัติเหตุของแต่ละครั้งนั้นมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนั้นหลักๆมันก็คือมาจากเรื่องของการเมาแล้วขับการขับรถเกิน กฎหมายกำหนดแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณจราจรและอื่นๆอีกมากมายซึ่งในนั้นก็รวมเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ที่เรากำลังจะนำมาเป็นประเด็นในการนำเสนอในวันนี้นะครับการขับรถในช่วงที่ฝนตกแน่นอนครับย่อมมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าช่วงเวลาปกติแน่นอนด้วยปัจจัยหลายๆด้านทำให้เกิดอันตรายขึ้นในระหว่างการขับขี่ช่วงที่ฝนกำลังตกหนักอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นกรณีที่มีบ่อมีหลุมมีน้ำขังมีน้ำเจิงนองบนพื้นผิวจราจรลักษณะนี้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในขณะที่ฝนกำลังตกหนักทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสามเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมันมีอะไรบ้าง ข้อสำคัญข้อแรกก็คือต้องไม่ใช้ความเร็วมากจนเกินไปด้วยเหตุผลของ ทัศนวิสัยในการมองเห็นของเราไม่ชัดเจนเหมือนกับการขับรถในช่วงเวลาปกตินะครับเพราะฉะนั้นการไม่ใช้ความเร็วจึงเป็นเหตุจำเป็นเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้านหน้าอย่างไม่คาดคิดไม่ว่าจะเป็นมีรถจอดเสียด้านหน้าหรืออุปสรรคใดๆที่มันจะเกิดขึ้นด้านหน้าซึ่งมันทำให้เรามองเห็นได้ไม่ชัดเจนมันอาจจะทำให้รถของเรานั้นเบรกไม่อยู่หรือว่าเบรกไม่ทันนั่นเองเพราะด้วยถนนที่มีความลื่นมากกว่าปกติหรือแม้แต่เรื่องของแอ่งน้ำเรื่องของหลุมบ่อ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไม่คาดคิดเพราะด้วยทัศนวิสัยในการมองเห็นของเรานั้นสั้นลงและอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากๆกรณีที่เราขับรถช่วงที่ฝนตกหนักแล้วเรามองไกลๆไม่เห็นแล้วเราใช้ความเร็วสูงซึ่งในกรณีนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนั่นคือกรณีเรื่องของ Hydroplane หรืออาการเหินน้ำนั่นเองเพราะว่าการที่เราใช้ความเร็วสูงแล้วเราขับไปบนพื้นผิวจราจรด้วยความเร็วมันจะทำให้รถที่วิ่งไปบนถนนที่มีน้ำเจิงนองเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของฟิล์มเคลือบกั้นกลางระหว่างยางและพื้นผิวถนนมันจะทำให้รถเรานั้นเสียการควบคุมเพราะว่ายางไม่สามารถที่จะเกาะสัมผัสกับพื้นถนนได้และทำให้รถเรานั้นเสียการควบคุมแล้วทำให้เกิดการลื่นไถลและเป็นที่มาของอุบัติเหตุอย่างรุนแรง เรื่องของการเบรกนะครับเราไม่ควรเบรกรถแบบรุนแรงและกระทันหันเพราะด้วยพื้นถนนที่ลื่นมีน้ำขังอยู่บนพื้นถนนการเบรกอย่างรุนแรงกระชั้นชิดอาจจะส่งผลให้เบรกนั้นเบรกไม่อยู่เสียการควบคุมเกิดการลื่นไถลและอาจจะไปชนรถด้านหน้าได้นะครับรวมไปถึงรถที่ตามหลังก็อาจจะชนท้ายรถของเราด้วยเช่นกันและนอกเหนือจากเรื่องของการไม่ใช้ความเร็วมากเกินไปเรื่องของการเบรกแบบกระชั้นชิดแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีของการ เปลี่ยนเลนแบบกระทันหันแบบกระชั้นชิดอันนี้ก็ถือว่านับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับซึ่งมันก็เป็นลักษณะสืบเนื่องมาจากพื้นผิวถนนที่ลื่นบวกกับถ้าหากเราใช้ความเร็วมากเกินไปเพราะว่าการที่สมมติกรณีรถคันข้างหน้าเกิดการเบรกกระทันหันเราซึ่งขับตามหลังมาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเลนแบบกระชั้นชิด จนอาจจะทำให้เราลืมดูรถด้านหลังซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุของการเฉี่ยวชนเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วเป็นหลักนะครับ เรื่องของไฟหน้าเรื่องของไฟฟอกแลมป์นะครับก็ยังถือว่าเป็นประโยชน์มากๆในการใช้เพราะช่วงที่ฝนตกหนักมันทำให้เรานั้นมองเห็นได้ไกลมากขึ้นทำให้ทัศนวิสัยของการมองเห็นของเราชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะคาดเดากับสิ่งที่เกิดขึ้นด้านหน้าได้ง่ายขึ้นเรื่องของไฟส่องสว่างช่วงนี้ถ้าใครมีเวลาก็ตรวจเช็คนะครับว่าไฟยังใช้งานได้ครบทุกดวงหรือไม่อย่างไรแต่กรณีเรื่องของไฟฉุกเฉินก็ยังแนะนำนะครับว่าไม่สมควรเปิดใช้กรณีที่ฝนตกหนักๆแล้วเราใช้ไฟฉุกเฉินเปิดควบคู่ไปในขณะที่เราไม่ได้จอดเราขับบนพื้นผิวจราจรมันจะทำให้รถคันอื่นเนี่ยเขาสายตาพร่ามัวและที่สำคัญมันก็ไม่ได้ทำให้ ท่านมองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราหวังว่าแนวทางปฏิบัติเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายๆที่เราน่าจะนำไปใช้กับรถของท่านในการใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยในช่วงของฤดูฝนนี้ เพื่อให้อย่างน้อยเราก็อุ่นใจในตลอดทุกเส้นทาง ถ้าหากเรามีความจำเป็นที่จะต้องฝ่ากระแสฝนออกไป ถ้าหากว่าเราหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงให้ฝนมันเบาลงแล้วค่อยออกไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ได้สำหรับการใช้รถในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ ขับรถได้ใช้รถเป็น ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ทุกๆสัปดาห์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ